ลองไปดูคนรวยเขาลงทุนกันนะครับ Berkshire Hathaway ของคุณปู่ Warren Buffett เนี่ยเขาไปลงทุนซื้อนะครับหุ้นของ TSMC นะครับ ซึ่งย่อมาจากไต้หวัน Semiconductor Manufacturing Company เป็นบริษัทไต้หวันที่ผลิตชิปนั่นเองแหละครับ ซึ่งอุตสาหกรรมชิปนะครับ จริงๆมันก็มีความสำคัญมาตลอด เนื่องจากว่ามันต้องใช้เทคโนโลยีชั้นสูง แล้วก็ลงทุนเยอะมากนะครับ มันก็เลยมีบริษัทที่เป็นผู้แข่งขันในตลาดนี้มันไม่มากเท่าไหร่นะครับ และบริษัท TSMC เนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น supply chain ที่สำคัญในการผลิตชิปให้กับบริษัทใหญ่ๆนะครับ อย่างเช่น Apple นะครับ หรือ Qualcomm เป็นต้น ซึ่งการที่ Berkshire Hathaway ของ Warren Buffett เนี่ยเข้าไปสนับสนุน <coughs> หุ้นของ TSMC ในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีกรณีพิพาทระหว่างจีนกับไต้หวันนะครับ ก็คือเป็นเรื่องการเมือง ซึ่งไต้หวันเนี่ยก็เผชิญกับการลุกรานทางทหารของจีนด้วย ก็อย่างที่ทราบนะครับสหรัฐอเมริกากับจีนเนี่ยก็ไม่ค่อยลงรอยกันนะครับ ก็หึ่มๆกันอยู่ เพราะนั้นก็เหมือนกับอาจจะต้องถือหางทางไต้หวันมากสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วบวกกับอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็เรียกว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับ แล้วก็คือชิปแล้วก็อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยยังเป็นที่ต้องการในตลาดอีกมากนะครับ นะแต่หลายคนเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีอนาคตที่สดใสกับเรื่องของคอมพิวเตอร์อยู่ เพราะนั้นคุณปู่ Warren Buffett เนี่ยถึงแม้จะอายุเก้าสิบสองแล้วนะครับ แต่ก็ยังลงทุนในสิ่งที่เป็นอนาคตอยู่ดีสำหรับใครที่เจ็บช้ำจากคริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ จริงๆก็ยังมีเรื่องหุ้นเนี่ยนะครับที่ผมคิดว่ามันยังน่าสนใจอยู่ แล้วเราสามารถจะลงทุนได้ เราเห็น industry เห็น infrastructure เห็น productivity ของแต่ละ business นะครับ แล้วเราก็ลองไปเลือกดูนะครับว่าเราจะลงทุนกับอะไรและอะไรคืออนาคต และนี่คือ Creative Rich คิดสร้างเงินนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ Creative Rich ด้วยนะครับ